Envato. Envato. Envato.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะคะ เนื่องจากประเทศไทยเรานะคะ มีโอกาสการก้าวเข้าสู่เป็นประชาคมอาเซียนหรือ AEC นะคะ ซึ่ง
จะต้องมาพบปะชาวต่างประเทศ
ในวันนี้เราเลยอยากจะมาแนะนำนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานในการที่จะต้อง นำไปใช้โอกาสเวลาที่เราจะต้องไปเจอคนญี่ปุ่นไว้ทักทายนะคะ ในลักษณะต่างๆด้วยนะคะ โดยเราวันนี้เราเริ่มจากการคำว่าการทักทายนะคะ คำทักทายในภาษาญี่ปุ่นเราใช้คำว่าไอซัตสึค่ะ ไอซัตสึนะคะ ก็จะรวมไปจนถึงในเรื่องของการแนะนำตัวกับคนญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ แล้วก็การสวัสดีการกล่าวลานะคะ เวลาเราเจอคนญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ เราก็จะใช้คำว่าฮาจิเมมาชิเตะ ฮาจิเมมาชิเตะเนี่ยแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะแนะนำตัวเราเลยค่ะ แนะนำชื่อเราอย่างสมมุติในกรณีของดิฉันนะคะ สวนีเดส สวนีเดส ชื่อสวนีค่ะ แล้วก็เราจะต้องต่อท้ายอีกนิดนึงนะคะ เป็นการฝากเนื้อฝากตัวเขานิดนึงว่า โดโซโยโรชิคุ โดโซโยโรชิคุ นะคะ โดโซโยโรชิคุ เนี่ยแปลว่าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยกรณีที่คนญี่ปุ่นกล่าวทักทายกับเรามานะคะ และเราต้องเป็นคนตอบรับกลับไปนะคะ เราจะใช้คำว่า กรณีคนญี่ปุ่นกล่าวมาว่า โดโซโยโรชิคุ ทางเราก็จะต้องตอบไปว่า โคชิราโคโซ โยโรชิคุ บางครั้งนะคะ เราอาจจะไปเจอผู้ที่เป็น ชาวญี่ปุ่นที่พบกันครั้งแรกเลย หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ อาจจะเติมเข้าไปอีกนิดนึง จากคำว่าที่เราสั้นๆว่าโยโรชิคุ อาจจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงให้สุภาพมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้คำว่าโดโซโยโรชิคุโอเนไงชิมัสนะคะ แต่ก็คือวันนี้อาจจะเอาแค่สั้นๆง่ายๆก่อนนะคะ เอาแค่ว่าโดโซโยโรชิคุ ก็คือเราขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะมีเป็นคำทักทายง่ายๆนะคะ ที่วันนี้เราจะมาแนะนำอย่าง คำกล่าวทักทายตอนเช้านะคะ อย่างสวัสดีตอนเช้า โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัส นะคะ โอไฮโอโกไซมัส เนี่ย ถ้ากรณีที่เราพูดกับเป็นเพื่อนสนิทนิดนึงนะคะ แล้วก็หรือคนในครอบครัวเนี่ย คนชาวญี่ปุ่นเขาจะใช้สั้นลง ไม่ใช้คำว่าโกไซมัส โกไซมัส เป็นการเติมเพื่อให้ สุภาพขึ้นเท่านั้นเอง แล้วอาจจะพูดง่ายๆค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า พูดแค่ว่า โอไฮโอ โอไฮโอ นะคะ ส่วนสวัสดีตอนเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นคำง่ายๆเราก็จะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะทุกระดับเลย เราจะใช้คำว่า คอนนิจิวะ คอนนิจิวะนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะก็จะเป็นคอมบังวะ คอมบังวะนะคะคอมบังวะนี่ก็คือแค่ช่วงเย็นนะคะกลางคืนนี่เราอาจจะใช้ไม่ได้มากนักนะคะแล้วก็ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นการกล่าวลาค่ะเราใช้คำว่า ซาโยนาระซาโยนาระนะคะซาโยนาระนี่อาจจะใช้โอกาสไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเนื่องจากซาโยนาระนี่อาจจะเป็นการกล่าวลาในลักษณะที่เรา อาจจะไม่ได้เจอเขาค่อนข้างจะนานนะคะจะใช้คำว่าซาโยนาระแต่ถ้ากรณีที่ว่าเราอาจจะมีโอกาสพบกันใหม่ในอีกอาทิตย์หน้าหรือมีโอกาสที่จะพบกันในใกล้ๆนี้เราจะใช้คำว่า มาตะไอมาโช มาตะไอมาโชนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบตรง รายการตรงนี้นะคะด้วยคำนี้เลยค่ะมาตะไอมาโชสวัสดีค่ะ